สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไข่ม้วน
ไข่ไม่ม้วน
แต่ไข่ม้วนค่ะ มีคนยิ้มแล้ว แต่
แต่ว่ารอก่อนนะคะเพราะว่า
เครื่อง แต่รอแป๊บนึง ระหว่างรอเดี๋ยวจะอธิบายเครื่องนี้ให้ฟังค่ะ เครื่องนี้ส่งตรงมาจากเมืองไทยแล
ไทยแล
นด์
นด์
แต่ว่า
ราคาเครื่องเท่าไหร่นะคะ
3,000 บาทถ้าใครอยากซื้อ แต่ว่าค่าส่งมาที่อเมริกา 6,000 บาท
ใช่อย่างในก่อนเนาะต่อ
รวมเป็นเท่าไหร่ รวมเป็นเท่าไหร่ครูตาล รวมเป็นเท่าไหร่
9,000 บาทค่ะ
9,000 บาท ถ้าใครอยากซื้อเครื่องนี้ 9,000 บาท แต่ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เนื่องจากเครื่องมาจากประเทศไทยใช่ไหมคะกำลังไฟมันไม่พอ
เราต้องมีเครื่องแปลงไฟอีกนะคะ
นี่ เราต้องมีเครื่องแปลงไฟอีก
เครื่องแปลงไฟเหมือนเครื่องแปลงฟันปะคะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนค่ะ
แต่เครื่องแปลงไฟเท่าไหร่คะ
99 ดอล
99 บาท
99 ดอล
ดอน
99 ดอลตอนนี้เริ่มแพงแล้ว ถ้าใครอยากทำไข่ม้วน ไม่ต้องซื้อเครื่องดีกว่า มากินที่วัดของเรา
ที่วัดของเราเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าไข่ม้วนของเราจะออกมาเป็นหน้าตาแต่กลิ่นชีสหอมมากเลยค่ะคุณเท่งค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ลืมบอกว่าไส้ของมันนะคะ ไส้ของมันแล้วแต่เราเลย สมมุติเราชอบ ปูอัด เราก็เสียบไส้ปูอัดแล้วตอกไข่ลงไป ถ้าเราชอบไส้กรอก เราก็เสียบไส้กรอกตอกไข่ลงไป แต่ว่าไข่ม้วนอันนี้เราใส่ชีสกับไส้กรอกเดี๋ยวมาดูกันหน้าตา มันขึ้นมาแล้วหนึ่ง มันขึ้นมาแล้วหนึ่งค่ะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ มันลงไป
มันอาย
มันลงไป
มาจ้า มาจ้า
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ โอ
ว้าย
้ อธิบายก่อน อันนี้ที่เห็นแฟบๆเพราะว่าเราตอกไข่ใบเล็ก
สวย ใช่ค่ะ แล้วก็มีชีสกำลังเยิ้มเลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวต้องเอาไปใส่จานก่อน
อ่ะชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ร้อน
มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาเอง มันขึ้นมาเอง
นี่
เป็นไง
เอาช่วยน้องขึ้นมาดูซิว่า
เป็นยังไง เป็นยังไง
อันนี้ไข่ใบใหญ่ก็จะ
น่ากินที่
น่ากินมากเลยค่ะ
น่ากินมาก
ว้าว
ข้างบนเป็น
ไส้กรอกค่ะ
ข้างล่างเป็นชีส
ไส้กรอกชีสหรือเปล่า
ใช
เรามาดูอันนี้อันสุดท้าย
่
อุ๊ย ไม่ได้ค่ะอันนี้
มันกำลังดันขึ้นมาค่ะคุณเท่งค่ะ
มันกำลังมามันกำลังมา
อุ๊ย
มันไม่มานะ
รอก่อนนะคะกำลังดันขึ้นมาค่ะ
กำลังดันเนาะตอนนี้นะคะ คนทำก็ลุ้นนะคะ คนถ่ายก็ลุ้นนะคะ
เอาเป็นว่า
มันเหมือนทาน้ำมัน
เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าดีกว่า
ไม่มาชวนชิมสิชวนชิมสิ
มาชวนชิม อ่ะ มาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้
มาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ค่ะ
โอ้ยเคลียร์ก่อน โอ้ย
มาตรงนี้ค่ะ นี่ไข่ค่ะ
โย
ชวนชิมค่ะชวนชิม
มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ
ใช่ต้องบอกว่าไข่เป็นผลผลิตจากเกษตรส่วนของเราเอง
ไข่ อ่า
ใช่ลืมบอกว่าไข่มาจากสวนของเรา ก็คือไก่ที่เราเลี้ยงเอาไว้ในสวนเกษตรของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะใคร
ใครอยากชิมก็
อยากชิมก็มาชิมที่วัด
วัดอะไร
นี่ วัด
วัดนวมินทราชูทิศวัดได้เลยค่ะเชิญทุกคนมาเที่ยวได้เลยค่ะ
เชิญนะคะ
มาเลย
มาแล้ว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 ค่ะ
ชีสเยิ้มเลยค่ะชีสเยิ้ม
ชีสเยอะมากเลยค่ะ โอ้ยเหลืองสวยมากเลยค่ะ โอเค สวยงามมากเลยค่ะอุ๊ยอันนี้สวยมาก
เหลืองแบบ
เหลืองสวยมากค่ะอุ้ยชีสชีสชีสค่ะ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
<laughs> ตกมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย